Soul Plan เปรียบดังบทประพันธ์แห่งจิตวิญญาณ ที่จิตวิญญาณของเรา เขียนขึ้นก่อนที่เราจะมาถือกำเนิดในโลกนี้ มันคือเรื่องราวที่ถูกแต่งแต้ม จากจิตวิญญาณที่สูงกว่า ซึ่งมองเห็นภาพรวมของชีวิต ในมิติที่กว้างไกลกว่าเพียงชีวิตเดียว ที่เต็มไปด้วยบทเรียนแห่งชีวิต บางบทเต็มไปด้วยแสงสว่าง บางบทท้าทายด้วยความมืดมน แต่ทั้งหมดล้วนมีจุดประสงค์ เพื่อเสริมสร้างจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและงดงาม เส้นทางนี้ เราเลือกตัวละครที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา ครอบครัว เพื่อนฝูง คู่รัก หรือแม้แต่ผู้คน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตตัวละครทั้งหมดคือความท้าทายที่กลายเป็นครู ของเราในท้ายที่สุดทุกคนล้วนมีส่วนช่วยให้เราเติบโตในบทประพันธ์นี้จิตวิญญาณที่สูงกว่าของเรา หรือ higher self ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาหากแต่เป็นผู้สร้างที่มองเห็นศักยภาพสูงสุดในตัวเรา และมอบบททดสอบอันล้ำค่าที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราพร้อมเผชิญ Soul Plan จึงไม่ได้ถูกเขียนด้วยหมึกแห่งชะตากรรม แต่ด้วยแสงแห่งความหวังและเสรีภาพในการเลือกแม้ Soul Plan จะเป็นหลักฐานของชีวิต แต่เรายังมีสิทธิ์ที่จะปรับแต่ง บทประพันธ์นี้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันความท้าทาย ที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้อยู่ในแผนเดิม แต่ด้วยเจตจำนงเสรี เราสามารถสร้างเส้นทางใหม่ได้ ด้วยสติและปัญญา ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากประสบการณ์ที่รักทุกสิ่งคือจังหวะของจักรวาล ในบทเพลงชีวิต Soul Plan ไม่ได้ดำรงอยู่แยกจากจักรวาล หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะแห่งการเคลื่อนไหวของสรรพสิ่งจิตวิญญาณของเราเชื่อมโยง กับจักรวาลในทุกลมหายใจจังหวะการเต้นของหัวใจเราสอดคล้องกับจังหวะของดวงดาวการเดินทางของเรา เป็นเส้นสายที่แต่งแต้มผืนผ้าใบแห่งเอกภพ เธอจงอ่านบทประพันธ์ของจิตวิญญาณด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเมื่อเราใช้สติสัมปชัญญะและความสงบในการฟังเสียงจากภายใน เราจะสามารถอ่าน Soul Plan ได้อย่างลึกซึ้ง บทประพันธ์นี้ไม่ได้ถูกเขียนเพื่อบอกเล่าอนาคต แต่เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองในปัจจุบันความทุกข์ที่เราเผชิญ ความสุขที่เราได้รับล้วนเป็นประโยคสำคัญในบทกวีที่กำลังพาเราสู่จุดหมาย เราเป็นทั้งผู้ประพันธ์ และผู้แสดงในท้ายที่สุด Soul Plan ไม่ได้เป็นเพียงแผนที่ที่ถูกกำหนดล่วงหน้า แต่เป็นบทประพันธ์ที่เรามีอิสระ ในการเขียนต่อ ด้วยความเข้าใจและศรัทธาในตัวเอง เราคือผู้กำกับชีวิตของเราเอง ขณะที่จิตวิญญาณที่สูงกว่าคอยมองดูด้วยความรัก และความเชื่อมั่นจงเขียนชีวิตของเธอให้สมบูรณ์ทุกๆวันที่เธอตื่นขึ้นมา คือโอกาสที่จะเขียนบทใหม่ใน Soul Plan ของเธอ ทุกความท้าทายคือบทซ้อยกรองที่เสริมสร้างความลึกซึ้งทุกความสุขคือทำนองที่ไพเราะ และทุกการตัดสินใจคือคำตอบ ที่จักรวาลรอคอย เพราะสุดท้ายแล้ว Soul Plan คือบทประพันธ์แห่งจิตวิญญาณ ที่เชื่อมโยงตัวตนของเรากับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล และพาเราเดินไปสู่การเติบโตที่แท้จริง สุดท้ายขอให้เพื่อนๆมีสติและความสงบ ก้าวสู่ความสมดุล ความสุขทั้งในใจและจิตวิญญาณ ขอให้ทุกๆวันเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้ และเติบโตวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณ ดำรงชีวิตอยู่ใน ความสั่นสะเทือนที่สูง อย่างสม่ำเสมอ ขอให้แสงสว่างแห่งความสมดุล นำพาชีวิตของเพื่อนๆไปสู่ความงามที่ไม่มีสิ้นสุด